โนะครับในนามบริษัท CP Extra จำกัดมหาชนนะครับเป็น ผู้ประกอบธุรกิจค้าส่งนะครับเรามีนำเข้าวัตถุดิบนะครับจาก หลากหลายประเทศ 25 ประเทศทั่วโลกนะครับเราเองเป็นผู้นำด้านธุรกิจวัตถุดิบอาหารนะครับปีนี้เราจัดงานภายใต้คอนเซปต์ The New Impossible นะครับทุกสิ่งเป็นจริงได้นะครับด้วยความที่แมคโครเป็น ผู้ประกอบการจำหน่ายอาหารนะครับทั้งอาหารสดนะครับเครื่องปรุงนะครับที่ครอบคลุม ภายในประเทศกับต่างประเทศ 25 ประเทศทั่วโลกนะครับเราก็เป็นแหล่งรวบรวมวัตถุดิบในการปรุงอาหารนะครับ คอนเซปต์ในปีนี้เราจัดงานก็คือว่าเราใช้เป็นวัตถุดิบปริศนานะครับพร้อมกับวัตถุดิบของท้องถิ่นนะครับมาทำเป็นเมนูอาหารไทยนะครับแต่ลักษณะการเสิร์ฟเป็นการเสิร์ฟแบบตะวันตกนะครับเพื่อยกระดับ อาหารไทยนะครับให้ มีชื่อเสียงไปในระดับโลกนะครับดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามาภายในประเทศนะครับทำให้ธุรกิจภายในประเทศนี้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับเป็นการ ขยายซอฟต์พาวเวอร์อาหารไทยไประดับโลกครับผม
จุดเด่นของงานแมคโครโฮเรก้าคืออะไรอะคะแล้วก็เหตุผลที่ทำให้ประสบความสำเร็จต่อเนื่องมายาวนานจนปีนี้เป็นปีที่
ครับผมกิจกรรมของเราประกอบด้วย3กิจกรรมหลักด้วยกันนะครับเรื่องของการแข่งขันนะครับแมคโครโฮเรกา Challenge นะครับซึ่ง เรามีการแข่งขันด้วยกัน2วันนะครับโดยในวันแรกเนี่ยเป็นการแข่งขันเรื่องของการทำอาหารนะครับส่วนวันที่2นะครับวันที่2ปีนี้เป็นปีแรกที่เราจัดการแข่งขันเรื่องของเครื่องดื่มนะครับสร้างสรรค์เครื่องดื่มโดยใช้วัตถุดิบของท้องถิ่นนะครับกลุ่ม Mixology นะครับ วันที่3นะครับเป็นเรื่องของการทำเวิร์กช็อปนะครับโดยได้เชฟระดับโลกนะครับแล้วก็กูรูเชฟนะครับเข้ามาช่วยนะครับในการให้ความรู้นะครับต่อยอดธุรกิจกับผู้ประกอบการวันสุดท้ายเป็นเรื่องของการสัมมนานะครับเราก็ได้กูรูหลายๆท่านจากวงการอาหารเข้ามาให้ความรู้กับผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับ ครับผมซึ่งจากทั้ง4วันที่เกริ่นไปแล้วครับเราได้ยอดสมัครนะครับจากทั้งเชฟทั้งผู้ร่วมเข้าสนใจเวิร์กช็อปกับ การสัมมนาเนี่ยเกินความคาดหมายนะครับก็สะท้อนให้เห็นว่าวันนี้ครับ ทั้งเชฟทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารยังต้องการความรู้นะครับเพื่อไปปรับปรุงพัฒนาธุรกิจของตัวเองครับผม
งานแมคโครโฮเรก้าเองอะค่ะมันมีโรดโชว์ไป5ภูมิภาคใช่ไหมคะความโดดเด่นของแต่ละภูมิภาคคืออะไรอะ
ครับ เรามีไปด้วยกันทั้งหมด5ภูมิภาคนะครับเริ่มจากวันนี้วันแรกครับที่ภาคกลางที่แมคโครสาขาศรีนครินทร์นะครับแล้วก็ ภาคที่2คือภาคตะวันออกที่แมคโครสาขาชลบุรีนะครับภาคที่3เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่ขอนแก่นนะครับภาคเหนือที่เชียงใหม่แล้วก็ตบท้ายภาคสุดท้ายภาคใต้ที่สุราษฎร์ธานีนะครับเนื่องจากว่า วัฒนธรรมอาหารไทยเนี่ยเรามีวัตถุดิบหลากหลายในแต่ละท้องถิ่นที่แตกต่างกันนะครับ เราก็จะเอาชูวัตถุดิบของท้องถิ่นเนี่ยครับมาเป็นเครื่องปรุงในการปรุงอาหารนะครับ ในเมนูอาหารไทยนะครับ แต่ลักษณะการเสิร์ฟคือเราอัปเกรดเป็นการเสิร์ฟลักษณะตะวันตก เพื่อเพิ่ม value มูลค่าให้กับอาหารไทย นะครับ เผยแพร่การ ซอฟต์พาวเวอร์ในส่วนของอาหารไทยให้ กว้างไกลออกไปดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวในเมืองไทยนะครับผม
มองว่างานของเราอะค่ะจะช่วยยกระดับผู้ประกอบการโฮเรก้าได้ยังไงบ้างอะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแข่งขันเชฟกับ mixology ครับเราเป็นเวทีหนึ่งในการที่คัดสรรคัดเลือกเชฟกับ mixology ในระดับภูมิภาคนะครับเอาผู้ชนะการแข่งขันในระดับภูมิภาคเข้ามาแข่งขันในระดับ national ที่เมืองทองธานีในวันที่ 31 ตุลาคมนี้ถึง 3 พฤศจิกายนนี้นะครับเพื่อคัดเลือกเป็นระดับของประเทศไทยนะครับแล้วก็เราก็ส่งตัวแทนระดับประเทศไทยไปแข่งขันต่อในระดับนานาชาตินะครับผม
อยากให้เชิญชวนผู้ที่สนใจร่วมงานที่ภาคกลางนี้แล้วก็รวมถึงการเชิญชวนในภาคอื่นๆ
ครับคืองานนี้ต้องบอกว่าเป็นงานหนึ่งที่เรารวบรวมเหล่า เชฟนะครับ เชฟระดับโลกนะครับแล้วก็กูรูด้านอาหารในวงการ ซึ่ง มีน้อยงานมากๆที่เราจะรวมทุกท่านเหล่านี้ครับมาอยู่ใน เวลาเดียวกันนะครับ อยากเชิญชวนนะครับทั้งเชฟทั้ง mixology กับผู้ประกอบการร้านอาหารนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมงานนี้นะครับ ท่านจะได้รับเรื่องของ ความรู้นะครับในการไปพัฒนาต่อยอดธุรกิจนะครับ ในการเข้าไปพัฒนาฝีมือของทุกท่านนะครับ ยกระดับ นะครับ ธุรกิจของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นครับผม ครับ